อย่างเงี้ยแล้วก็ไปบอกความรู้ต่อ
ครับสวัสดีครับวันนี้มารีวิวของเล่น2ชิ้นเลยนี่มินเนี่ยนนั่งอยู่ในรถนะครับกับ วออี้เป็นหุ่นยนต์นะครับ แกะอันไหนก่อนดีครับ
แกะนี้กัน
แกะอันนี้ก่อนชีต้ามา
ได้แกะนู้นก่อนแกะนู้นก่อน
แกะอันไหนก่อน
แกะอันนี้
แกะเลยแกะเอามาแกะเลย
มา เดี๋ยว
แกะ ให้ชีต้าเปิดให้ชีต้าเปิดสวิตช์หน่อย ชีต้าเปิดสวิตช์ปึ๊บ ห่อ อุ้ยมีไฟที่รองเท้า อุ้ยเดินได้ด้วย อุ้ย วิ่งกลับมาหน่อย โอเค นี่นะครับมีไฟที่รองเท้าแล้วก็หน้านะครับ ชีต้ากำลังแกะกล่องมินเนี่ยนแล้วชีต้าแกะออกมาเลย นี่นะครับชีต้า มินเนี่ยนอุ้ยมินเนี่ยนนั่งรถมินเนี่ยนต้องนั่งอยู่บนรถ ปึ๊บ อุ้ยมินเนี่ยนตกแล้ว นี่นะครับถอดข้างล่างออกนะแล้วรถมันจะขยับนะนี่เห็นไหมรถมันวิ่งได้ด้วยเห็นไหม นี่ บอกอีเต้นหน่อย นี่นะครับ รถวิ่งเต็มเลยเห็นไหม รถวิ่งได้ด้วย
ไล่ยิงกันอย่างเงี้ย
นะครับ มินเนี่ยนนั่งเอาไดโนเสาร์เอาเป็นไดโนเสาร์นั่งอยู่บนรถซะแล้วนี่ไดโนเสาร์นั่งอยู่บนรถ ตอนนี้ก็วิ่งนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอเคครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายมินเนี่ยนบ๊ายบาย